สวัสดีครับพบกับ Artsikrub นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแชร์นะครับเว็บไซต์ที่สามารถซื้อขายคริปโตเคอเรนซีได้นะครับใน Exchange ในไทยนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับวันที่ผมมาอัดคลิปนี้นะครับเนื่องจากว่าวันนี้นะครับผมก็เข้ามาเช็คอีเมลตามปกตินะครับแล้วก็เห็นอีเมลนะครับที่บอกว่าBitkub จะให้บริการตอนบ่าย2นะครับซึ่งก็ลองเข้าไปแล้วนะครับหน้าเว็บไซต์ก็ยังใช้การไม่ได้นะฮะแต่ว่าที่ใช้ได้เนี่ย คือ เฉพาะ mobile app เท่านั้นนะครับเนี่ย Bitkub Mobile App จะกลับมาให้บริการตอนเวลาบ่าย 2 ครึ่งเพราะฉะนั้นเฉพาะแอปนะครับแต่ว่าหน้าเว็บยังใช้ไม่ได้นะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ Exchange อื่นๆบ้างนะครับวันก่อนแนะนำ satangpro ไปแล้วนะครับวันนี้ แต่ก่อนที่จะมาแนะนำนะครับผมอยากเอา feedback นะครับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า ผมเจออะไรบ้างนะครับจากการที่ผมทำคลิปเมื่อวันก่อนนะครับก็คือ ลง YouTube นะฮะ หลายคนเริ่มหันมาสนใจคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นนะครับก็หลังจากที่ทำแนะนำคลิป satangpro ไปนะครับก็ ลองมาดู feedback กันนะครับเขาบอกว่าไปกันเลยจ้าอะไรไม่เป็นอย่างที่คิดก็รีบเอาเข้าออกเหมือนเมาเล่นหุ้นนะครับจริงๆมันก็ไม่เหมือนนะเมาเล่นหุ้น เยี่ยมครับทางเลือกที่ดีแต่สภาพคล่องจะน้อยกว่า Bitkub เท่านั้นเองใช่ครับสภาพคล่องของsatangpro จะน้อยกว่านะครับเพราะว่าถ้า satangpro เนี่ยมีคนเข้าไปใช้เยอะๆนะครับมันก็จะทำให้satangpro เนี่ยนะครับมีความคล่องเหมือน Bitkub นะครับ เขาบอกย้ายไม่ได้ครับเงินจมกับ Bitkub แต่ผมเชื่อนะครับอย่างหนึ่งว่า Bitkub เนี่ยเขาก็ต้องกลับมาให้บริการแล้วก็ เขาไม่ทำให้เงินหายนะครับเพราะเขาได้รับการรับรองจากกลต.นั่นหมายถึงว่าเขาก็มีความปลอดภัย นะฮะระดับหนึ่งเลยนะครับบอกsatangpro เหรอครับใช้งานยากชัดเจนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูเว็บ CEO กันดีกว่านะครับว่า CEO เขาออกมาพูดอะไรบ้างหรือ feedback ในเว็บไซต์ของ Bitkub เนี่ยเป็นไงบ้างนะครับ โอเคขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะครับอันนี้คือโพสต์ล่าสุดที่คุณท็อปโพสต์เมื่อ22ชั่วโมงที่แล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทีมงานทุกคนกำลังทำงานเต็มที่จริงๆไม่ต้องห่วงครับทุกคนนะมีเพื่อนผมคอมเมนต์ด้วยนะครับเขาบอกว่า ควรชี้แจงด่วนค่ะ นะฮะ ก็คนส่งกำลังใจให้คุณท็อปเยอะนะครับเยอะมากเลย นะครับ คอมเมนต์นี้บอกว่านักลงทุนเสียหายมากๆครับคุณท็อปน่าจะเข้าใจนะครับถ้ามาตรการชดเชยความเสียหายไม่เป็นธรรมผมว่ารอบนี้เรียกความเชื่อมั่นกลับต้องใช้เวลาเลยครับ ผมว่าจริงนะครับผมว่า ลูกค้าส่วนหนึ่งนะครับก็น่าจะถูกถ่ายเทไปที่โบรกอื่นแล้วนะโบรกอื่นด้วยนะครับ ถ้ามีการชดเชย500ถึง 1,000 บาทเทียบไม่ได้กันเทียบกันไม่ได้เลยกับสิ่งที่เสียไปโตช้าแต่มั่นคงย่อมดีกว่าโตเร็วแต่จัดการปัญหาพื้นฐานไม่ได้บทเรียนครั้งใหญ่ของ Bitkub คือการสูญเสียความเชื่อ มั่นคง ลูกค้าไปโฆษณาว่าบริษัทโตได้ไวถึง 600 ถึง 1,000% ไม่ได้มี โอ้โหพี่คนนี้คอมเมนต์ยาวมากแต่มาตรฐานที่ดีจะเป็นตัวสร้างความเชื่อมั่นลูกค้าหวังว่าการชดเชยจากทาง Bitkub ครั้งนี้จะเรียกความเชื่อมั่นของลูกค้ากลับมาได้ไม่มากก็น้อยเพราะตอนนี้ความเชื่อมั่นของลูกค้าแทบเป็นศูนย์ถึงแม้บริษัทจะโตไวแค่ไหนก็ตาม แต่คอมเมนต์นี้ผมว่าเป็นประโยชน์นะครับสิ่งที่ Bitkub พลาดคือปีที่ผ่านมาคุณทำการตลาดมากเกินไปแต่สำหรับคำว่าการตลาดผมว่าไม่มีมากเกินไปนะแต่ขยายระบบรองรับสมาชิกเข้ามาไม่ทัน พอการตลาดลงบ้างก็ได้ครับแค่คนบอกกันปากต่อปากสมาชิกก็ถาโถมกันเข้ามาเยอะแล้วจริงครับ เฮ้ยแต่คอมเมนต์นี้ดีนะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้ได้นะคะสู้ๆตอนนี้มีคนบอกว่าทำไมผมถึงต้องแนะนำไอ้ตัวsatangpro นะครับผมทำไมต้องแนะนำ satangpro เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ satangpro เนี่ยเขามีความน่าเชื่อถือมากเลยนะครับ satangpro เขาจดทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมายนะฮะแล้วก็ประเภทธุรกิจเนี่ย ถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ เมื่อต้นคลิปผมบอกไปแล้วนะครับว่าผมจะแนะนำนะครับเว็บไซต์นะครับที่ สามารถซื้อขายคริปโตเคอเรนซีได้ในประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็มี Bitkub นะครับแต่ Bitkub เนี่ยผมว่าสัดส่วนนะฮะน่าจะเป็น 90% นะครับของคนในประเทศไทยนะครับที่เล่นคริปโตเคอเรนซีและใช้ Bitkub นะครับก็เลยทำให้จำนวน user เนี่ยมหาศาลมากบวก เรื่องของกำลังการซื้อขายนะครับทำให้ในเว็บเขาเนี่ยสภาพคล่องนะครับมีความสูงมากๆนะครับอีกเว็บหนึ่งถัดมานะครับก็คือเว็บ satangpro นะครับผม satangpro เนี่ยก็ให้บริการนะครับซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเหมือนกันนะ คือ satangpro ก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่ใช้งานง่ายนะครับคล้ายๆ Bitkub เลยแต่บางคนที่ไม่เคยซื้อขายพวกคริปโตเคอเรนซีนะครับก็อาจจะบอกว่าซื้อขายยากไปหน่อยนะฮะแล้วก็ เขาอ่านว่าอะไรเนี่ย huobi หรือว่านะ huobi ก็ให้บริการเหมือนกันแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ zipmex นะครับที่วงไว้นะครับว่าไม่มีค่าธรรมเนียมยังไงเพื่อนๆที่จะเข้าไปใช้ก็ลองศึกษาดูดีๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาประมาณนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวยังไงรอบหน้ามี อะไรดีๆเดี๋ยวจะเอามาฝากเพื่อนๆอีกนะครับไปแล้วบ๊ายบาย